อ้ายพี่น้อง อืม ว่าได้กินโดนแล้วได้กับนายหูดำนี่คิดอยากกันในมื้อนี่สีเย็นๆสั่นเฝ้ามอนเนาะไม่ต้มเนาะค่ะก็เลยสิพาพี่น้องมากินข้าวเปียก นี่แหละข้าวเปียกซะส่วนต้อง เบิ่งด้วยนี่พี่น้องเบิ่งแต่ละรอบ อันนี้เส้นอันเส้นเขาซื้อมาแล้วค่ะพี่น้องเส้นว่าไม่เส้นสดเส้นแห้ง ค่อนข้างจะเฮ็ดกินยากอยู่ อืม บ้านเขามันหาเส้นสำเร็จบ่ได้แบบเขาเอิ้นหยังก็เส้นนั้น เส้นที่แบบคือของน้องมวยขายอะนะอันนั้นน่ะสะดวกดีเด้นะพี่น้องแซ่บพร้อม แต่ว่านี่มันเป็นเส้นข้าวเปียกอัน แห้งเขาต้องมา อืม อยากเป็นของยุบเดี๋ยวเนาะเบิ่งอันเนี้ยก็ ถ้วยเขามื้อนี้บ่แม่นถ้วยเด้เนี่ย สามกะละมัง
สามถุง
<laughs> เดินหาเอาเส้นกันนิดนึง ใส่หมูเด้งใส่กระดูกพี่น้องมึงดูค่ะ ถ้วยนี่เสียย่างเดียวมันตรงตรงปลาเนาะใส่หอมเจียวลงไปค่ะ อืม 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 เนี่ยมาพี่น้องมาปรุง อืม นัวแล้วค่ะ เนี่ยจะเสริมอยากมันมีอย่างนี้บ่มีแต่พริกอืม พริกป่นยังขัวเองมันจะเผ็ดๆบ่แม่นอันนั้นดอกนี่พี่น้อง ก๋วยจั๊บป่นหยังก็ ข้าวเปียกพริก ข้าวเปียกพริกค่ะบ่แม่นอัน บ่แม่นข้าวเปียกธรรมดา ใส่นี่ก็น่าหน่อยนึง ปกติคือหอมดีอยู่ใส่น้ำซุป จืดอืมพอ อยากใส่สีสันเด้อว้าว โอ้กระดูกหมูมีบะอันค่ะเต็มหม้อเลยพี่น้อง แต่ว่าที่แน่ๆมีแต่พริกเบิ่งในเส้นนะ มามาบัดนี้ค่ะให้แนวดำปรุงแล้วมากินข้าวแลงน้ำกันมื้อนี้ได้กล้วยได้อันนี้ก็ข้าวเปียกค่ะมาสู้พี่น้องกินน้ำกันแซ่บๆ เอานึกว่าเป็นเส้นอันนั้นเส้นกล้อง <laughs> มาว่าลูกก็บ่ออกอยู่พี่น้อง มาเด้อค่ะบัดนี้มากินข้าวเปียกเบิ่งแน่พี่น้อง สีสันก็ได้อยู่เด้อค่ะตะบ้าน เอิ้นว่าหยัง ของจากตรงนี้กัน ถ้วยผักม่วง อืม ข้าวเปียกจานไง ครับ อืมแซ่บ หมูประมาณสองโลอ่ะพี่น้อง ได้หมูเด้ง แกงเส้นหมูไม่ค่อยได้ยินเนาะ
ถ้าเราบ่เข้ากันเนี่ย มีแต่ไก่สมัคร
ไม่ค่อยเห็นมันเฮ็ด
อืม
แซ่บแฮง ให้หลอดคือหวานนะ พยายามถิ่มไว้ค่ะ ถิ่มไว้บ้างให้เป็นห่อนหลาย อืม
แซ่บ ครับพี่น้อง
เส้นอันนี้มันจะ เฮ็ดกินยากค่ะ ซอสเสริมกับน้ำมันดำเคยลอง เอามาเสียแล้วค่อยต้มกะบ่สุก
ต้มแล้วก็บ่สุก ต้มเลย
อันนี้ส่วนใหญ่จะต้มน้ำร้อนลวกไว้ แล้วค่อยนำไปต้มอีก แต่บ้านกับบะหมี่เนาะบ้านเขามันจะมีแต่ยี่ห้อเนี้ย ใส่สีสันอันนี้เข้าไปงาม ว่าเพื่อนว่าเพื่อนไม่ได้เฮ็ดหยังกิน ซื้อกินรถพี่น้องห้าสิบบาทอิ่ม คันร้านใดแบบ แซ่บๆน้ำบ้านเขา อันนี้จะเส้นกลับไปละ เส้นหกสิบ หมูอีก กระดูกหมูนี่ร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบห้าบาท หมูเด้งอีก
ห้าสิบ
แครอทอีก หัวไชเท้าน้ำซุป เดี๋ยวห้าร้อยหมอนึง ไปกินไว้เดียวเลยล่ะ แต่เขาอยากเขาก็กินรถพี่น้องเพราะว่า บ้านเขามันก็ไม่มีหม่องซื้อ อืม แซ่บค่ะ แต่ว่าคันเห็ดสุกและเส้นมันก็โอเคอยู่ดอกค่ะ แต่ก็บ่คือเส้นสด เส้นสดเจ้าที่ว่าเสริมซื้อมาเฮ็ดอันหยังก็แจกอยู่เรื่อยนะ อันนั้น แซ่บเส้นสดอันนั้น เหนียวดี อืม
โอ้แซ่บ
กล้วยนี่เกือบสองโลสุดสมบัตินะ เมื่อถ้วยทั้งหนำทั้งตอน
อืม
เกือบสองกิโล
เดี๋ยวพี่เข้าไป
อืม มากินซ้ำนี่แหละมันค่อยลวกไป น้าไปกินข้าวเปียกหลังร้านในเมืองเพิ่นก็บ่มีลูกชิ้นจ้ะ มีแต่กระดูกหมู หลังๆก็บ่แม่นกระดูกซี่โครงมัน มันเป็นกระดูกเล้งเนาะค่ะ ข้าวเปียกคนต้องนึกถึงกระดูกหมูแล้วจะเป็น signature กัน อืม เอาว่างานหนาวๆอยู่บัดนี้ฮ้อนละ เดี๋ยวก็อาบน้ำค่ะ ส่วนสิได้นอนพี่น้อง กินข้าวกินน้ำแล้วก็เฝ้าหมอน้ำใหม่ จนน้ำไม่จืด เพราะว่ามันอันตรายย้ำนี่นะมันแรง สะเก็ดไฟแค่หน่อยเดียว อาจจะลามตัวทุ่งได้ ต้องเบิ้งดีๆ ว่ามันจะเบื่อ เดือดร้อนแต่เจ้าของเลย อืมอืม อืม แซ่บแฮงเด้อพี่น้อง ได้กินเอง น้องหลานเป็นไส้อัน หางหมูน้ำ แซ่บแซ่บแต่ว่าต้องไปเคี่ยวน้ำมันน้ำออกก่อน รู้สึกมันจะมันเกิน ร้านที่ดังๆอยู่ในหนองคายน่ะค่ะ คนไม่ได้ใส่น้ำซุปอย่างเลยเพราะเราน้ำอยู่ทางนี่เลย น้ำซุปของเพิ่นน่ะ คือเพิ่นเคี่ยวใส่กระดูกหมูมาล่ะ เขาก็บ่รู้ว่ามันจะเค็มปะ เพิ่นคงจะกะถือเพิ่นเคี่ยวมา สามโลเพิ่นใส่น้ำถังนึงอหย่างเสียค่ะ
โอ้ เบิดอีหลีครับ
เพราะเป็นน้ำซุปมันน่ะ แซ่บเลย
โอ้แซ่บแฮงครับ มันเป็นหน่อยๆครับตัวนี้
อืม
เริ่มเต็มดวงเนี่ยพระจันทร์เนาะ
ฮ้อนยามหนาวแล้วพี่น้องแต่ว่าบ่ค่อยหนาวค่ะ อืมต่างคนต่างบ่อยากกินของกัน ฉันจะจำไปต้องของเราฉันจำกับหวาน คันหวานอะเสริมกับไปต่อไปได้ซึ่งเราบ่ได้หวานเลยเด้ แต่รสชาติปากเขานี่นะ ก็ว่าหวานหวาน บัดนี้ของเขาเนี่ยเผ็ด เขากับปกติ เขาเรามาตีของเขาก็เราก็กดว่า เผ็ดเผ็ด สินะพี่น้องมึงว่ารสชาติไผรสชาติมันนะ
โอ้โห อิ่มแล้วครับ
อืม ตาย แน่นเลย อืมอืม พี่น้องเบิ้ง เกลี้ยง อืม เออน้องค่ะ พาพี่น้องมากินข้าวเปียก แซ่บๆเฮ็ดเองค่ะหมอผมไง ทั้งเด็กกับฝากเป็นกำลังใจและกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำในเด้อค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เชิญฮักพี่น้องนะคะ